สืบเนื่องจากรัฐบาลให้ทุกหน่วยงานราชการรัฐวิสาหกิจแต่งกายด้วยเสื้อสีเหลืองที่มีตราสัญลักษณ์ในทุกๆวันจันทร์หรือในโอกาสที่เหมาะสมแทนการแต่งกายด้วยแบบฟอร์มข้าราชการทั่วประเทศพร้อมใจสวมใส่เสื้อสีเหลืองเพื่อร่วมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ขณะที่ในส่วนของภาคประชาชนก็เริ่มทยอยออกมาหาซื้อเสื้อสีเหลืองเป็นจำนวนมาก ผู้สื่อข่าวรายงานบรรยากาศร้านค้าขายเสื้อสีเหลืองในเขตเทศบาลนครอุบลราชธานีซึ่งร้านค้าก็ได้มีการนำเสื้อสีเหลืองโปโลและเสื้อสีเหลืองคอปกมาจำหน่ายโดยที่ร้านจำหน่ายเสื้อผ้าแฟชั่นถนนจงกลนิทานสามแยกโรงเรียนอาเวมารีอาตัดกับถนนศรีนรงค์อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีได้มีการสั่งเสื้อสีเหลืองมาจำหน่ายและมีลูกค้ามาเลือกซื้อเป็นจำนวนมากมีทั้งคอปกและเป็นแบบผ้าไทยซึ่งเสื้อสีเหลืองมีราคาจำหน่ายตัวละ250 บาทขึ้นไปลูกค้าในช่วงนี้ส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มข้าราชการหน่วยงานต่างๆมาเลือกซื้อสำหรับลูกค้าที่สนใจสามารถเดินทางมาเลือกดูเลือกซื้อได้ที่ร้านตั้งแต่เวลา 7:30 น.ไปจนถึง 18:30 น.หรือติดต่อสอบถามสั่งซื้อสินค้าได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 083-043-6055 คุณนุ่นร้านเสื้อผ้าแฟชั่นสามแยกโรงเรียนอาเวมาริอา
อ๋อเสื้อเหลืองตอนนี้ที่ เป็นงานเฉลิมฉลองครบ 6 รอบ 72 พรรษาของร.10 ค่ะ คือ
บรรยากาศเป็นยังไงคะคน
บรรยากาศช่วงนี้คนก็ กำลังหาซื้อช็อปกันเพราะว่า ของยังผลิตออกมาได้ไม่เยอะยังจำนวนน้อยเพราะว่าเป็นคำสั่งของท่านนายกเนาะคำสั่งออกมา เร่งด่วนแล้วใส่พร้อมกันทั่วประเทศ ขอความร่วมมือ <laughs> ประชาชนก็ด้วยความจงรักภักดีแหละเขาก็เลย ใส่กัน โอเค
ค่ะตื่นตัวเนาะที่ร้านขายเป็นยังไงบ้างคะราคา
ใช่ที่ร้านก็จะเป็นส่วนมากจะอยู่ที่ราคา250แทบจะทุกแบบทุกไซส์จะไม่บวก
ค่ะ
มีถึง oversize ไปเลยเสื้อเหลืองของเราจะเป็นตาสัญลักษณ์ซึ่งเป็นตาตัวใหม่ที่
ค่ะ
เขาทำออกมาพิเศษในกรณีพิเศษก็จะเป็น มันจะมีเลข
ค่ะ
72แล้วก็มีเลข10ข้างบน
ค่ะ
ตัวอักษรจะเป็น3สีซึ่งต่างจากตาเก่าของเพิ่นนะคะ อันนี้เขาทำออกมาในกรณีพิเศษเฉยๆมีหลายรูปแบบบางคนก็สั่งจองเข้ามาซึ่งของยังมาไม่ทัน
ค่ะ
<laughs> ก็มีจองเข้ามาก่อนก็มีค่ะซึ่งร้านก็จะพยายามเร่ง ให้ทันให้ได้กันทุกๆคน ให้ใส่ได้ทันอะ
ค่ะคาดว่าลูกค้าจะเพิ่มขึ้นมากไหมคะ
ก็ช่วงนี้ก็เริ่มมาเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วค่ะ เพราะว่าตาม ที่ให้ใส่เนาะเร่งด่วนใส่วันจันทร์ทุกจันทร์จนถึงสิ้นปี ค่ะขอเชิญชวนประชาชนทุกคนนะคะถ้าเกิดใครสนใจคือ มาแวะชมได้เหมือนเดิมที่สามแยกโรงเรียนอาเวคือราคาย่อมเยา เราจะพยายามไม่บวก <laughs> ไซส์เล็กไซส์ใหญ่ไม่บวกแล้วก็เชิญชวนประชาชนทุกคนใส่ร่วมเฉลิมฉลองเพื่อเป็นเกียรติให้แก่องค์ร.10ค่ะ